หลังจากที่กรุงเทพมหานครต้องประสบกับปัญหาอุทกภัยร้ายแรงที่สุดในรอบหลายปีส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบโดยตรงต้องอพยพเอาชีวิตรอดไปอาศัยอยู่ในที่ที่ปลอดภัยมหาอุทกภัยในครั้งนี้ไม่เลือกว่าจะทำลายชีวิตและทรัพย์สินคนมีฐานะหรือไม่มีฐานะ ชาวบ้านกลุ่มมีรายได้น้อยสามารถอพยพไปยังศูนย์พักพิงที่ทางศูนย์ปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาอุทกภัยหรือสปภ.ใน 10 เขตพื้นที่กรุงเทพมหานครได้จัดเตรียมไว้ให้ เนื่องจากศูนย์พักพิงทั้ง 10 เขตในกรุงเทพมหานครนะคะมีน้ำเข้าท่วมแล้วในขณะนี้ 4 เขตค่ะประกอบกับมีผู้ประสบปัญหาอุทกภัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทางสปภ.ไม่สามารถรองรับผู้ประสบปัญหาอุทกภัยไว้ได้จึงตัดสินใจเปิดศูนย์พักพิงทั้ง 9 จังหวัดนะคะและนี่คือ1ใน 9 จังหวัดที่จะสามารถรองรับผู้ประสบปัญหาอุทกภัยค่ะ ศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรีได้จัดศูนย์พักพิงไว้เป็นอาคารเพื่อรองรับผู้ประสบปัญหาอุทกภัย 4 หลังซึ่งในขณะนี้มีผู้ประสบปัญหาอุทกภัยอาศัยอยู่แล้วจำนวน 522 คน ค่ายนวมินทราชินีไม่ได้อำนวยความสะดวกแค่ที่อยู่อาศัยเท่านั้นแต่ยังดูแลครอบคลุมไปถึงสภาพจิตใจด้วยการเสริมกิจกรรมนันทนาการต่างๆอีกด้วย
ก็จะดูแลให้ในทุกเรื่องครับตั้งแต่อาหารการกินจนถึงที่พักแล้วก็พาออกไป เที่ยวหรือทัศนศึกษาพักผ่อนหย่อนใจอะไรทำให้หมดทุกเรื่องส่วนใหญ่จะมาจากทางกรุงเทพมาทางจังหวัดปทุมจะเป็นครอบครัวทหารอากาศเป็นส่วนใหญ่
ผู้ประสบภัยส่วนใหญ่ที่เข้าพักพิงที่นี่มาจากกรุงเทพมหานครเป็นหลักคุณยายวัย 93 ปีก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยที่อพยพมาจากเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร
เป็นยังไงบ้างคะมาอยู่ที่นี่คิดถึงบ้านไหม
อยู่ที่นี่ก็สบายดีก็เหมือนยังอยู่กับบ้านน้ำแค่คอแล้วเขาลุยกันน้ำแห้งเมื่อไหร่ถึงจะไปได้ น้ำแห้งเดินทางไปก็ไม่ได้ไปอยู่มันก็ไม่แห้ง แห้งแล้วมันคงจะแห้งนะ
นอกจากผู้อาศัยยังศูนย์พักพิงแล้วชนชั้นกลางที่อพยพหนีภัยพิบัติมาจากเมืองหลวงมาอาศัยบ้านญาติหรือเช่าโรงแรมในจังหวัดชลบุรีก็มีจำนวนไม่น้อยเนื่องจากจังหวัดชลบุรีอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครความเจริญด้านสังคมก็ไม่แตกต่างกันมากนักส่งผลให้สินค้าอุปโภคบริโภคขาดตลาดไม่แตกต่างกับกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองที่ประสบภัยอย่างแท้จริงลิซ่าหนุนอนันต์ Voice TV รายงาน